สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานความรักของคุณและเขานะคะ ในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ครั้งแรกค่ะ คุณสามารถรับชมคลิปนี้ได้ทุกลัคนาและราศีนะคะ ทุกๆธาตุนะ พลังงานคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามานะคะ นั่นหมายความว่า ไม่มีเรื่องบังเอิญเนาะ พลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกัน มาดูลัคนาราศีนะคะ คุณหรือเขา วันเกิดต่างๆนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขอปิดเสียงสักครู่นะคะ มีชาวพิจิกนะคะ พิจิกมีน พิจิกมีน อังคาร วันพุธนะคะ มีมังกร มีราศีกัน กรกฎมีน สิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีวันศุกร์ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัส วันศุกร์ วันอาทิตย์ มีซ้ำนะคะ แล้วก็อังคารกับพุธนะคะ อักษรย่อนะคะ ชื่อเล่นคุณหรือเขาก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขา มาเริ่มกันเลย มาดูว่าพลังงาน ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้างณเวลานี้ ใครคนนั้น ขอดูพลังงานความรักของคุณและเขาก่อนดีกว่า เป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะ 6 ดาบ Temperance Seven of Cups โอ้ไพ่สิบดาบขึ้นมานะคะ คุณและเขาเนี่ยนะ อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่นะ ไม่ได้คุยกันแล้ว แล้วก็ส่องกันดูกันอยู่นะคะ ณ เวลานี้นะ ถ้าที่เห็นนะคะ มีเรื่องของระยะทาง ระยะห่างในความสัมพันธ์นี้ เจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ แล้วก็ ในเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นเขาหรือคุณนะคะ ที่แบบ โหยหาความรัก ครั้งนี้นะ สิ่งที่เคยได้แต่ตอนนี้อาจจะแบบ ไม่ได้รับแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมัน มีการห่างกันไปอะ พลังงานไพ่ใบเนี้ย 6 ดาบใบเนี้ยนะ คนเดียวเลยนะ มีการห่างกันออกไปแล้วนะคะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้นะคะ มีความรู้สึกลังเล เอ๊ะ จะยังไงต่อนะคะ มืดไปหรือเปล่า เพื่อนๆ ชัดไหม แบบนี้ได้ไหม แต่จะแสงสะท้อนใช่ปะ ก็คือ มีการส่องกันอยู่นะคะ จะยังไงต่อ มีความละล้าละลังกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็คือพลังงานความรักของคุณคือจบกันไปแล้วนะคะ ขึ้นไพ่10ดาบนะ มาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ใครคนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ความรู้สึกของเขาค่ะ Nine of Cups Five of Cups อัศวินถือเหรียญ Hangman นะคะ คนคนนี้นกรู้สึกว่าเขาส่องคุณแน่นอนนะคะ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณเสียใจนะคะ แล้วณเวลาเนี้ย เขามองว่าคุณอ่ะ คุณมีเสน่ห์ คุณสวย คุณหล่อ คุณดูดีนะคะ แล้วคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้ว คุณอาจจะมีแบบ คนใหม่ๆเข้ามาสนใจคุณด้วยซ้ำนะคะ นะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่เสมอนะคะ คิดถึง เรื่องราวของคุณอยู่เสมอนะคะ เนี่ย คือเหมือนเป็นการแบบดูคุณอยู่นิ่งๆ อยู่ห่างๆนะคะ ยังไม่ทำอะไรณเวลานี้ พลังงานของคลิปนี้นะคะ นกรู้สึกว่าน่าจะมีประเด็นกันไปแล้วนะ หรือว่ามีการนิ่งเงียบหายกันไปแล้ว เวลานี้ ไม่แน่นะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย เขาอาจจะแบบว่า เขาเป็นเก้าถ้วยอะนะ ดูแบบเลือกได้ ดูมีตัวเลือก มีคนเข้าหาเยอะ หรือว่าอาจจะดูไม่จริงจังกับเรานะคะ ให้เราเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาก็ได้นะ แต่พอไม่มีคุณอะเป็นไงล่ะคะ เศร้านะคะ ขึ้นไพ่5ถ้วยใบเนี้ย เศร้าแล้วก็รู้สึกเสียใจนะ ที่ทำแบบนั้นกับคุณอะไรแบบเนี้ยนะ คือตอนเนี้ย กำลังคิดประเมินสถานการณ์ถึงการที่แบบอาจจะอยากเข้าหาคุณก็ได้นะ พลังงานไพ่ใบเนี้ย เขาคนนี้อาจจะเป็นคนไกลได้นะคะ เนี่ยส่องคุณแล้วก็คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ ความสัมพันธ์เนี้ยนกคิดว่าน่าจะนิ่งกันไปแล้วนะคะ นี่คือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ รู้สึกยังไงอีกคะ รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจที่ทำกับคุณแบบนั้นนะคะ คนคนนี้ พอถึงเวลานี้นะคะ มานั่งคิด จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้กลับมา จะทำยังไงให้มันเติบโตได้ จะทำยังไงให้เขา สามารถที่จะกลับเข้ามามีคุณอยู่ในชีวิตของเขาได้อีก ราชาดาบนะคะ เหมือนอยากจะทำอะไรบางอย่างนะคะ คนคนนี้ พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะ ก็คือถ้าเขาไม่ยอมติดต่อคุณมา เขาก็จะแบบติดต่อคุณมาแล้วแหละในช่วงนี้นะคะ มีพลังงานของการที่แบบ คิด อยากจะตัดสินใจที่จะเข้าหาคุณน่ะ เขากลัวว่าคุณจะไปจากเขาแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะนิ่งเหลือเกินเหมือนกันนะ คือคุณก็นิ่ง คือเขาก็ไม่ยอม แต่ตอนนี้จะยอมแล้ว เพราะว่า ราชาดาบเนี่ย ลดดาบแล้วนะคะ ยอมแล้วนะคะ ก็คือแบบไม่ใจแข็งอีกต่อไปแล้วนะ ประมาณนั้น ก็คือจะติดต่อคุณมา คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะ มีไฟกับการทำงานมากๆ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ได้เป็นที่ปรึกษาได้ คนคนนี้แล้วก็ดูรักสันโดษนะคะ ชอบเงียบเงียบเก่งนิ่งเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถค่ะ สามารถให้คำปรึกษาผู้อื่นได้นะคะ แล้วก็ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่เสมอ น้องรู้สึกว่าเขาก็กลัวแล้วนะตอนนี้ ชักจะไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นแล้ว ด้วยพลังงานของราชาดาบนะคะ ที่ไม่ได้ตั้งดาบก็คือความมั่นใจก็อาจจะแบบ เฮ้ยคุณจะไปแล้วจริงๆหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย คือ เริ่มไม่แน่ใจละ ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแล้วว่าคุณจะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ส่องคุณ แล้วก็ มีการตื่นรู้นะคะ ว่าเนี่ยไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะ คุณมีผลต่อใจเขามากๆนะ อะไรประมาณเนี้ยนะ จะเป็นในลักษณะแบบนั้น น้องรู้สึกว่าเขามีความตื่นรู้นะคะ มีการแบบ ได้ตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วนะคะ ขึ้นไพ่ Hermit นะคะ สิ่งที่เขาจะทำค่ะ ขึ้นไพ่2เหรียญนะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้ เขากำลังจะเข้าหาคุณจะกลับมาในชีวิตของคุณไพ่2เหรียญนะคะ นกคิดว่า เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากการกลับมานะคะ Knight of Cups ขึ้นมายืนยันว่าเนี่ยเขาจะกลับมามอบความรักครั้งนี้ให้กับคุณนะ เขาพร้อมอย่างมากแล้วด้วยพลังงานที่แบบไปตื่นรู้แล้วนะเนี่ยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ว่าคุณมีความหมายต่อใจเขามากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นจะเก็บเอาความรู้สึกของเขาเนี่ยไว้ในใจเนี่ยไม่ได้อีกต่อไปนะคะ ต้องพูดออกมาต้องแสดงออกแล้วอะไรประมาณนี้นะ คนคนนี้น่าจะเป็นคน บุคลิกดีนะคะ มีความสุภาพอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่ดูอบอุ่นนะคะ มีเสน่ห์มากๆ Queen of Swords คุณยังใจแข็งอยู่เลยนะคะนกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะเขาไม่แน่ใจหรอกว่าเขาจะสามารถที่จะแบบ ทำให้คุณนะให้โอกาสเขาได้เขาไม่แน่ใจแต่เขาก็จะทำอะไรประมาณนั้นนะ เขาอยากกลับมาจริงๆคือถ้าคุณจะให้เขาพิสูจน์ ตัวเองอะไรอย่างนี้นะเขาก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองแน่นอนนะคะเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบไว้วางใจเขาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะว่าการกลับมาครั้งนี้เอ๊ะยังไงเธอจริงจังหรือเปล่าหรือเธอกลับมาเนี้ยเพื่ออะไรประมาณนี้แต่ ถ้าคุณไม่เชื่อเขาเขาก็พร้อมที่จะ พิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นนะคะ สี่ไม้ว่าเนี่ยเขากลับมาครั้งนี้เขาจริงจังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานของไพ่สี่เหรียญนะคะนกรู้สึกว่า เขาอยากจะมาเปิดใจคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเขาจะพยายามที่จะให้คุณเปิดใจให้เขาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ เขายังอยากที่จะมีความรักครั้งนี้ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะ แนวโน้มล่ะคะแนวโน้มเป็นยังไง ขอดูแนวโน้มหน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ เด็กถือถ้วยนะคะ8ถ้วยการติดต่อสื่อสารกลับมาของใครบางคน คนที่เคยห่างหายจากคุณไปจะกลับมาเป็น พลังงานของเนื้อคู่นะคะขึ้นไพ่2ถ้วยนะ จะกลับมาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ
แม่ปานิ่มไป
ถ้าถามว่าแนวโน้มเป็นยังไงเนี่ยคนคนนี้จริงๆนะคือ เขาได้ไปอยู่กับตัวเองแล้วค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเขาต้องการอะไร เขามั่นใจแล้วว่าเขาต้องการความสัมพันธ์นี้เขาถึงกลับมานะคะในช่วงเวลาที่ เงียบนิ่งกันไปอ่ะนกรู้สึกว่าเขาไปได้คำตอบอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ซึ่ง คุณจะได้เห็นความชัดเจน นะ คุณจะได้เห็นความชัดเจนว่าเนี่ยกลับมาครั้งนี้ เพราะอะไรนะคะเนี่ยคนที่เคยห่างหายจากคุณไปคนคนนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักนะคะก่อนหน้านี้นะหรือเขาไม่ได้เชื่อในเรื่องของความรักก็ได้หรือเขารู้สึกว่า เขาไม่ได้รักคุณเขาอาจจะปฏิเสธหัวใจของเขาก็ได้นะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรนะคะณเวลาเนี้ยอย่างที่บอกว่าไพ่สี่ดาบใบนี้นะคะไม่ใช่แบบสี่ดาบเหมือนสำรับอื่นนะ แต่เป็นสี่ดาบของการที่แบบเนี่ยนั่งสมาธินะคะไปรู้จิตรู้ใจตัวเอง เหมือนเขาได้รู้แล้วว่าเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขารักคุณ ไพ่สองถ้วยอะนะ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ การติดต่อสื่อสาร การกลับมา ทุ่มเทใจ ในความรักครั้งนี้ ยังไงอีกคะ สามไม้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลค่ะ ชาวต่างชาติได้ หรือเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ สามไม้อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยก็ได้ หรือการกลับมาครั้งนี้ นกมองว่าคุณและเขาเนี่ยจะมีการแบบ วางแผนอนาคตร่วมกันแล้วแหละนะคะ อาจจะเป็นการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ด้วยกัน หรือเป็นการที่จะแบบ วางแผนให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ มาดูซิว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรให้กับความสัมพันธ์นี้บ้างนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรให้กับความสัมพันธ์นี้บ้าง เก้าดาบ The Empress Eight of Swords เขาว่าอยู่ไม่ไหวเลย คนคนนี้เขากำลังจะเข้าหาคุณจริงๆนะคะ10ถ้วย คุณไม่ต้องกังวลนะ ถ้าคุณพลังงานของไพ่ เก้าดาบเนี่ยนะ เดี๋ยวนกให้ดู พลังงานของไพ่เก้าดาบใบนี้นะคะ อาจจะเป็นความคิดความรู้สึกที่กังวลใจของเราโดยที่อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้ นะ คือเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ การกลับมาครั้งนี้ของเราอ่ะ ของเขาเนี่ย จริงหรือเปล่า แต่ไพ่บอกนะว่าเขาจริงอ่ะ The Empress อ่ะ เขาไปรู้แล้วนะคะ ไปตื่นรู้แล้วว่าคุณเนี่ยคือคนที่เขารัก นะ เพราะฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้คุณเห็นไหมความจริงจัง ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยหนึ่งดาบกับ Knight of Swords นะคะ เขาจริงจังนะ คุณไม่ต้องกังวลนะว่ากลับมาแล้วจะจริงจังหรือเปล่า 10ถ้วย มีพลังงานของเนื้อคู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาครั้งนี้ มั่นใจได้เลยว่า เขาอยากที่จะ จริงจังในความรักครั้งนี้ แล้วก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ใบนี้คืออะไรQueen of Cups นะคะ คุณจะเป็นที่รัก คุณจะได้รับความรัก ในแบบที่คุณคู่ควรนะคะ หรือถ้าเกิดคุณเคยให้ความรักกับคนคนนี้ไปนะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับความรักนั้นกลับคืน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณกำลังรอเขาอยู่ก็ได้นะคะ นุกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ คุณก็อาจจะยังรักเขานั่นแหละ มาดูซิ ข้อความเพิ่มเติมจากเขานะคะ ข้อความเพิ่มเติมจากเขา คลิปนี้จะไม่ยาวนะคะ เด็กๆมาตามแล้วนะ ให้ไปทำอะไรนะ ไปสอนอ่านกอไก่ ขอดูนะคะว่า ข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ เธอทำให้ฉันตกหลุมรักซ้ำๆนะคะ อะไรอีก เธอคือรักแท้ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นให้เชื่อในสิ่งที่รู้สึก จะรักใครได้อีกถ้าไม่ใช่เธอ ฉันไม่ยอมแพ้ที่จะรักแม้ว่ามันจะยากแค่ไหน คือกลับมาครั้งนี้มั่นใจมากๆไง นกรู้สึกว่าอย่างนั้นแหละนะ อดทนกับฉันหน่อยอย่าจากฉันไป อย่าจากฉันไป ฉันพร้อมแล้วที่จะรักและไปต่อกับรักครั้งนี้ ขออีกใบค่ะ ฉันยังไม่มีใคร ฉันยังไม่ได้มองหาใครนะคะ หัวใจฉันมีแต่เธอ คุณมีผลต่อใจฉันมาก รู้ไหม คุณทำให้ฉันหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ นี่ก็คือข้อความนะคะ ที่ เขาอยากจะบอกคุณนะ ใครคนนั้น ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการเข้ามารับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะ มีความสุขในความรักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ